คุณผู้ชมครับเมนูที่จะเข้าครัวกับคุณครูเกล้านะครับคือข้าวผัดหมูยอใส่ผงกะหรี่นะครับ ครูเกล้าประเดี๋ยวเวลาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ผัดกับข้าวไปเนี่ยครูเกล้าก็ช่วยทำมือไปเลยได้ไหม
ครับ ได้ครับยินดีครับ
เมนูของเราชื่อข้าวผัดหมูยอใส่ผงกะหรี่
วันนี้นะครับวันนี้เราจะทำ
ทำ
อันนี้คือทำ
ไม่ใช่ตำนะคะ
ไม่ใช่ครับตำต้องอย่างนี้
อ๋อทำนะคะทำ
อันนี้คือทำครับ
ข้าวผัด
ข้าวผัดครับ
อ๋อ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
เป็นอันนี้ตัวนี้ข้าวครับข้าว
อ๋อข้าว
และนี่คือการผัด
ผัด ข้าวผัดโอเคหมูยอ
ข้าวผัด ตัวหมูยอนะครับหมู
โอเคคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวจะลงมือผัดถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่มีความปกติทางด้านการได้ยินก็ดูตรงนี้ส่วนท่านที่มีความผิดปกติทางการได้ยินก็กรุณาดูมือประกอบท่าตรงนี้ไปด้วยโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคค่ะเริ่มนะคะโอเคนะคะเปิดเตานะคะ
<laughs> ผมทำมืออย่างเดียวผมไม่พูดนะ
โอเคค่ะ วันนี้ใส่น้ำมันพืชคุณผู้ชมเราใช้น้ำมันพืชนะ ไหนคะน้ำมันพืช
อันนี้น้ำมันพืชครับ
อ๋อน้ำมันพืชนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปก่อน
อันนี้ไข่ใส่ไข่
พอใส่ไข่ไก่เสร็จก็ใส่กระเทียมสับลงไปเลย พอไข่เริ่มสุกเราก็ยี เราต้องผัดให้ไข่หอมซะก่อน เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวเป็นข้าวหุงสุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่ง อะไรคะ
อันนี้คือเก็บไว้ค้างคืนนะครับค้างคืนแล้วก็คือเก็บไว้เย็นๆ
อ๋อนี่ค้างคืน อ๋อ แล้วเขาจะรู้ไหมว่าในตู้เย็นหรือว่าจะไปนอนห่มผ้าอยู่ล่ะ
อ๋อ รู้ครับ
อ๋อเหรอคะเข้าตู้เย็นนะหนึ่งคืน
<laughs> เก็บไว้ในตู้เย็นถ้ากลัวไม่รู้ก็ต้องทำเป็นตู้เย็นเลยนะครับ
อ๋อโอเคค่ะผัดข้าวจนกระทั่งสุกหอมกับไข่ อ๋อครูก้าวแล้วถ้าเกิดบางบ้านที่เขามีคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีความผิดปกติแล้วเขาไม่มีความสามารถเลยแล้วเขาจะพูดกับลูกเขารู้เรื่องไหมถ้าเขาไม่ใช่วิธีการแบบที่เรากำลังทำอยู่
ครับ ก็คือเขาจะสื่อสารแบบธรรมชาติไงฮะ
ธรรมชาติของเขาเองแต่ไม่เป็นสากล
ใช่เพราะว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมาใช่ไหมฮะเขาจะพูดจะรู้เรื่อง
เลี้ยงมายังไงก็ต้องรู้เรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะพอไข่ของเรากับข้าวเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ข้าวบาเล่ลงไปด้วยในครูทำยังไงข้าวบาเล่
อันนี้ข้าวนะครับข้าวแล้วก็บาเล่เราต้องสะกดนิ้วครับ
ค่ะ อ๋อใช้สะกดเอา
ครับ
นะบาเล่สะกดค่ะ
บอใบไม้สระอาอะไรเนี่ยฮะ
บาใบไม้ อ๋อ
แล้วเราก็สะกดไป
ข้าวบาเล่นะคะ
ครับผม
พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มปรุงรสชาติ เริ่มด้วยการใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนะครับเป็นผงหวาน
ใส่น้ำตาลทรายค่ะ อ๋อพริกไทยป่น
ๆพริกไทยครับ
อ๋อพริกไทย
พริกไทยอันนี้เผ็ดๆแล้วก็ภาษาตัวคำว่าไทยนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ซอสหอยนางรม
เหยาะๆหอย
อ๋อตายหอยอ๋อโอ้โหเก๋นะคะ
<laughs>
เดียนงงค่ะแล้วก็ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสนี่เราจะเห็นตาภูเขาเราก็ทำเหยาะๆอย่างนี้แล้วก็ภูเขา
อ่า อ๋อ อ๋อเขาจะเข้าใจเป็นอย่างนั้นไปเลยโอเค
ครับผม
เราก็จะใส่หมูยอ วันนี้ใส่หมูยอลงไปผัด
ร้านนี้ใจดีนะครับ
ให้หมูยอเยอะ
ให้หมูยอเยอะ
พอเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่พวกผักที่มีประโยชน์ นะคะเราใส่แครอท
ผักนะครับ
แล้วก็ถั่วลันเตา พริกฝรั่งสามสี
เป็นพริกยักษ์
อ๋อนี่พริก อ๋อพริก
ไอ้ที่เผ็ดๆนะครับที่เป็นลูกยักษ์
ยักษ์ยักษ์
ก็เหลืองๆเขียวๆแดง
โอเคค่ะสามสีนะคะ
ๆครับ
ลูกเกด
ลูกเกดนี่จะเป็นองุ่นแห้งนะครับ
แล้วถ้าเกิดเราแปลว่าใส่เมธานีล่ะ
<laughs>
เขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมอ๋อนึกว่าใส่คุณเมธานีใส่
เขาคงจะไม่รู้เรื่องครับ เขาจะดูแต่
ลูกเกด
ภาษามือลูกเกด
และที่สำคัญที่สุดวันนี้เราจะใส่ผงกะหรี่ด้วย
เยอะไหมครับ
ประมาณนี้แค่นี้ แค่นี้ก็หอมมากแล้ว เห็นไหมดูสิน่ารับประทานมากเลย อ่ะ นี่ครูก้าวดู
จานเหมือนเขาอบเลย
ใช่ดูสีสันสิเห็นไหม โอ้หอมมาก แล้วถ้าเราจะเตือนเขาบอกว่าอยากให้คนที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะดูแลตัวเองด้วยการรับประทานอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไหนครูก้าวทำให้ดูหน่อยซิ
ครับก็ดูแลแบบสุขภาพให้ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย กินอะไรที่มันแบบดีๆมีประโยชน์กินผัก กินผลไม้อะไรเงี้ยอันไหนที่ดีๆผลไม้ฟรุตอะครับ
ผลไม้ อ๋อฟรุต
นี่คือตัว F
อ๋อนี่คือตัว F
ครับฟรุต
อ๋อผลไม
ครับผลไม้และพวกผักต่างๆ
้ ค่ะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่จานนะครูก้าว เวลาตักใส่จานเนี่ยมันก็ต้องตักให้สวย
ผมก็ทำมือไปด้วยนะ
ไม่ใช่เคลอะคละ อาหารอร่อยต้องสวยด้วย ถึงจะได้ราคา แล้วคนทำก็ต้องสวยด้วย ครูก้าวต้องพูดสิ คนทำแบบ
ที่สำคัญนะครับคนทำก็ต้อง สวย
ถูกต้อง นะคะ
ครับ
นะโรยด้วยพริกชี้ฟ้าหน่อยครูก้าวช่วยทำงานหน่อย
ร้านนี้ขายถูก
ล้างมือแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ครูก้าว
ครับ
ข้าวผัดใส่ลูกข้าวบัลเล่แล้วก็หมูยอผงกะหรี่จานนี้เนี่ยตั้งใจจริงๆเลยจากบ้านมา จะมาทำให้คุณครูก้าว และคุณครูทุกคนในโรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆ ได้ชิม เพื่อเป็นการขอบคุณ ที่ช่วยกันสอนให้คนที่บกพร่องทางการได้ยิน มีโอกาส ที่จะมีชีวิตและความเป็นอยู่ เหมือนคนปกติทั่วไป ขอบคุณมากครับ ไม่ทำไงนะคะขอบคุณ
อันนี้ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณต้องใจออกมากว้างๆขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับ
ถือนิดนึงนะคะแล้วก็จะบอกอาจารย์ว่า
ขอบคุณครับ ครับ วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้พบอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับผมก็สอนอาหารอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เป็นสอนอาหารนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นไอดอลทางด้านการทำอาหารแล้ววันนี้อาจารย์ก็ได้มาทำข้าวผัดตรงนี้นะครับหน้าตาสะสวยทีเดียวและคิดว่าเดี๋ยวชิมก็คงจะต้องอร่อยแน่นะครับเดี๋ยวจะต้องลองชิมดูก่อน หน้าตาน่ากินมากเลยครับ อืม ครูนะครับได้กินแล้วโอ้โห อร่อยนะครับหอม เค็มอะไรแบบกำลังดีทุกอย่างเลยนะครับ คิดว่าแล้วก็มีความสวยด้วย น่าจะไปลองทำแล้วก็ให้หูหนวกเนี่ยได้ลองผัดดู นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างในเนี้ย มีของต้องมีประโยชน์ทั้งอร่อย เนี่ยนะฮะเดี๋ยวโรงเรียนเปิดเนี่ย จะสอนให้หูหนวกเนี่ยได้ลองทำนะครับ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 026827644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com